เอาพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง เอาช้าๆ เป็นไง สนุกไหม
เหม็นมากเลย
สนุกไหม เหม็นอะไร เหม็นอะไรเหม็นอะไร มาเราขึ้นไปเร็วเร็ว
เหม็น
เอาไม่เป็นไรเปื้อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปล้างน้ำทีเดียว
ทุกคนขึ้นเขาทางนี้
เอาทุกคนไป เอาช่วยไปเปื้อนหน่อย นี่ เร็วเร็ว ช่วยเปเปอร์หน่อย ช่วยเปเปอร์หน่อย เร็ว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 
อย่าเพิ่งลง
ไหวไหม มันปันไปโน่นแล้ว เอาช่วยน้องหน่อยเร็ว เร็วเร็ว
ไม่เป็นไรเราขึ้นไปเลย
ไปเลยเอาทำได้เอาดู
จะเป็นตูดไหมอ่ะไอ้เธอขึ้นแบบนี้
เร็วเร็ว
ใช่แล้ว
ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป โอ้เปเปอร์ไหวไหม เร็ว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 
ไปพี่ช่วยไหมไม่
เอาปล่อยกันเลยไม่ต้องช่วยนะ ลองดูว่า เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆข้ามด่านนี้อีก
เร็วเร็วเร็ว เอา เร็วเร็วเก่งแล้วแล้ว
ฉันลงแล้วอ่ะเจ็บตูด
เดี๋ยว
เจ็บตูด หนูเจ็บตูด
เปเปอร์ยังไม่ถึงไหนเลย เน่ๆเดี๋ยวเข้าตาแล้วลูกเปเปอร์เดี๋ยวเน่ๆระวัง
เธอมาสิ
เอาเร็วเร็วเร็ว เอามาขำอยู่นั่นแหละ มันขำอะไรเนี่ย
โอ๊ยเห็นมันแล้ว
มันขำอะไรเนี่ย
ขึ้นไป
ไปเอาให้ถึงฝั่งฝัน เร็วเร็ว
เดี๋ยวฉันจะรับต่อ
เอาปล่อยเปเปอร์นะไม่ต้องจับนะ ดูว่าเปเปอร์จะขึ้นถึงเส้นชัยไหม เอาเร็ว เอาเร็ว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  ตอนนี้ฝึกปีนเขานะน้องเปอร์ ฝึกปีนเขา ว่าจะรอดไหม
สัมผัสนี้
เปเปอร์ชนะความกลัวของตัวเองได้แล้วนะ ใช่ไหมเมื่อกี้ไม่กล้าใช่ไหม นี่
แต่กลัวก้อนหินมากเลย
เปเปอร์เก่งแล้ว อ่ะเร็วไปให้ถึง จุดหมายเร็ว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 ไปถึงจุดหมายเร็วเร็ว เอาให้ได้นะ นี่เน่ไม่ต้องช่วยนะ เอาเร็วเร็ว เอาค่อยๆไป ช้าหน่อยไม่เป็นไร
ขุดก้อนหิน
เอาเร็วเร็วไปดิ
ฉันจะไปละ
เร็วเร็วเร็ว
หนูกลัวมดน่ะ
ไหนโอ้ยไม่เป็นไรมดนะ
กลัวก้อนหิน เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวกลางคืนแน่นอนเจ็บแน่นอนเลยวันนี้
เอา
ฮะ
เหม็นตูด
เปเปอร์ วันนี้วันที่อะไร
เหม็นตูดเลย
วันนี้วันที่ 22 เมษายน 2566เนี่ยวันนี้พาเปเปอร์มาปีนเขา นะครับปีนเขา ครั้งแรก ของเด็กชายธนกิจ ปันธิตาคลุกดินนะครับคุณดินอย่างจริงจัง
เด็กหญิงกับเด็กหญิงชุติมาธรรมศิริ
ปรากฏว่าตอนแรกนะครับความรู้สึกก็จะกลัวไม่กล้าขึ้นไม่กล้าลง นะครับแล้วก็จะมีน้องคนนี้น้องเนเน่ประกบนะครับแล้วพอประกบได้รอบนึงก็เริ่ม พัฒนาการดีขึ้นนะครับเริ่ม ขึ้นเองลงเองได้ ก็ถือว่ามีความพยายาม
แต่ว่ามีความพยายามไม่สูงเพราะว่ามันคือ
เอาเร็วๆ เอาให้ถึงเป้าหมายข้างบน ไปเร็ว
อะไรเดี๋ยววะ
พี่ปันคล่องแล้วเน่ๆบอกเนี้ย <laughs> เดี๋ยวคุณ
ทำไมเธอทำแบบนี้
เอาเปเปอร์ถึงยัง เอายัง
วิธีทำแบบนี้
ถึงยัง
วิธีทำ
ถึงยัง ถึงยังเอ๊บเอา ตูดดำแล้ว เอาไปให้ถึงเร็วๆเป้าหมาย <laughs> เอาทำไมอ่ะอ๋อเล่นสไลเดอร์เลย ลงมาเลยใช่ไหม <laughs> สนุกไหม
ไม่มีเสียงกรี๊ดแล้ว
โอเคนะครับบันทึกแค่นี้ก่อน